เพื่อนๆรู้สึกไหมคะว่าปัจจุบันกรุงเทพเป็นเมืองที่อาศัยกันอย่างหนาแน่น ฝนตกรถติดน้ำท่วมแก้ยาก ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่เจอกันในทุกๆปี ถ้าปัจจุบันมีเมืองอีกสักแห่งหนึ่งที่มาแทนที่กรุงเทพในฐานะเมืองหลวง หรือสามารถแบ่งเบาความหนาแน่นของกรุงเทพออกไปได้บ้างแล้วก็
สบายดีสบายดีทุกคนและมื้อนี้มาอยู่กับกุ้งอีกแล้วมื้อนี้กุ้งได้ไปเห็นเรื่องราวหนึ่งที่ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะเพิ่นจะเว้าถึงเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และกรุงเทพเนาะจะมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น และมีประชากรอาศัยอยู่จำนวนหลายเฮ็ดให้หลายๆคนก็คิดปัญหาเรื่องบ่ว่าจะเป็นการอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นของประชากร และอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าสำคัญนั่นก็คือปัญหาน้ำท่วมทุกคน และเราจะเห็นว่าน้ำท่วมเวลายามฝนตกมาทุกคนเนาะจะเฮ็ดให้เกิดปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากว่ากรุงเทพนอนอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะทุกคนเนาะเฮ็ดให้เกิดปัญหาน้ำท่วมได้ง่าย แล้วคนไทยเองบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าประชาชนไทยคิดอยากจะย้ายตัวเมือง ซึ่งว่าจะย้ายได้แท้บ่หรือว่าจะได้ย้ายหรือบ่ย้ายเนาะก็ขึ้นกับปัจจัยต่างๆ ซึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเว้าถึงเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้หรือปัญหาที่ว่าเป็นหยังจึงจะย้ายเมืองหลวงของไทยจากกรุงเทพไปเป็นจังหวัดอื่น และจังหวัดใดที่จะเหมาะสมเป็นเมืองหลวงของไทยแห่งใหม่ กุ้งเลยจะพาทุกคนไปเบิ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวเนาะ ซึ่งว่าถ้าใครสนใจอยากไปเบิ่งเนื้อในหรือว่าคลิปดังกล่าวก็กุ้งจะแปะลิงก์ไว้อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วต้องขอบใจต้องขออนุญาตทางเจ้าของช่องของทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่องราวนี้นำกัน
เพื่อนๆรู้สึกไหมคะว่าปัจจุบันกรุงเทพเป็นเมืองที่อาศัยกันอย่างหนาแน่น ฝนตกรถติดน้ำท่วมแก้ยาก ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่เจอกันในทุกๆปี ถ้าปัจจุบันมีเมืองอีกสักแห่งหนึ่งที่มาแทนที่กรุงเทพในฐานะเมืองหลวง หรือสามารถแบ่งเบาความหนาแน่นของกรุงเทพออกไปได้บ้างแล้วก็คงดีเหมือนกันนะ เหมือนกรุงกัวลาลัมเปอร์มีบุตราจายากรุงฮานอยมีนครโฮจิมินห์ซิตี้เติบโตคู่ขนานไป น่าจะเป็นภาพในฝันของใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองคิดกันเล่นๆ หาความเป็นไปได้กันว่าเมืองไหนที่จะสามารถกลายเป็นเมืองหลวงใหม่ หรือเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศไทยได้บ้าง ลองมารับชมแล้วช่วยกันคิดนะคะว่าจังหวัดไหนเหมาะสมกันบ้าง เชื่อไหมคะว่าก่อนกรุงเทพจะยุ่งเหยิงแบบในปัจจุบัน ไทยเคยวางแผนคุมกำเนิดกรุงเทพมาก่อน ในปี สองห้าศูนย์ศูนย์ รัฐบาลไทยได้ว่าจ้างบริษัทคอนซัลท์จากสหรัฐริดฟิลด์ให้ทำแผนพัฒนากรุงเทพแบบยั่งยืน บริษัทเสนอให้จำกัดประชากรกทมไว้ที่ สี่จุดห้า ล้านคนภายใน ห้าสิบ ปีข้างหน้า แล้วไปทุ่มพัฒนาหัวเมืองภาคต่างๆ เช่น เชียงใหม่ ขอนแก่น สงขลา แทน แต่เมื่อเวลาผ่านไป หกสิบ ปี ประชากรเกิน สี่จุดห้า ล้านไปหลายเท่า แถมหัวเมืองที่ว่าก็เจริญไม่ถึงครึ่งกทม นอกจากความหนาแน่นแล้ว อีกสาเหตุที่ควรย้ายเมืองหลวงหรือสร้างเมืองสำรองกรุงเทพ คือปัญหาน้ำท่วม ในทุกๆปี น้ำจะท่วมกรุงเทพ เพราะเป็นที่ลุ่มต่ำ หลายแห่งพื้นดินทรุดตัว สองถึงสี่ เซนติเมตรต่อปี เช่น ย่านดอนเมือง เชื่อว่าน้ำท่วมกรุงเทพจะแก้ยากขึ้นตามลำดับ เพราะแผ่นดินทรุด จากปัญหาที่กล่าวมา สเปคของเมืองหลวงใหม่ที่ว่าควรจะเป็นยังไง ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง ที่ราบเชิงเขา น้ำท่วมไม่ถึง ไม่มีปัญหาน้ำป่าไหลหลาก สอง การคมนาคมไม่ลำบาก ไม่ใช่ว่ามีเทือกเขาปิดทางเข้าออกเกือบหมด สาม ไกลเมืองท่า เมืองอุตสาหกรรม และสนามบินนานาชาติหลักของประเทศ สี่ มีปริมาณน้ำดิบเพียงพอต่อการใช้หล่อเลี้ยงประชาชน ห้า ไกลกรุงเทพน่าจะดี ทำให้การย้ายเมืองไม่สะดุด การย้ายเมืองหลวงใช้เวลาอย่างน้อยเป็น สิบ ปี หก ไม่ไกลชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านมากเกินไป เจ็ด ไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อภัยธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว และจากสเปคเมืองหลวงใหม่ที่กล่าวมา หลายๆเมืองของไทยเราก็มีศักยภาพที่สามารถพัฒนาเป็นเมืองหลวงได้ เช่น นครปฐมเคยถูกวางเป็นราชธานีสำรองในสมัยรัชกาลที่หก หรือในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ มีความคิดที่จะย้ายเมืองหลวงไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรา พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็เคยมองจังหวัดนครนายกเอาไว้ จนช่วงหนึ่งราคาที่ดินนครนายกพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ส่วนเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่และภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยวและเมืองเศรษฐกิจ แต่น่าจะไม่เหมาะเป็นเมืองหลวง เหมาะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมากกว่า กาญจนบุรีถึงแม้จะมีพื้นที่สำหรับพัฒนาเหลืออีกมาก แต่ภูมิศาสตร์ใกล้ชายแดนมากเกินไป อีกทั้งเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวจึงไม่น่าเหมาะที่จะเป็นเมืองหลวงเช่นกัน ดังนั้นต้องเอาเหตุผลของการที่จะย้ายเมืองหลวงมาเป็นโจทย์ก่อนว่าจะย้ายเพื่ออะไร พวกเราลองสรุปออกมาได้ สามเมือง สามเหตุผลดังนี้ค่ะ หนึ่ง ย้ายด้วยเหตุผลของยุทธศาสตร์ความมั่นคง ความเป็นไปได้ที่น่าจะเป็นคือจังหวัดเพชรบูรณ์ ไทยเราเคยย้ายเมืองหลวงด้วยเหตุผลทางสงคราม เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาได้เมืองหลวงใหม่ที่ฝั่งธนบุรี ต่อมาเราก็ย้ายเมืองหลวงอีก ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาอยู่กรุงเทพในปัจจุบัน ด้วยเหตุผลของสงครามและการเมืองแล้ว เราก็เกือบต้องย้ายเมืองหลวงอีกครั้งไปอยู่เพชรบูรณ์ด้วยเหตุผลคล้ายกัน ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม จังหวัดที่อากาศดีๆ มีทิวทัศน์และสายหมอก สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม อย่างจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งหนึ่ง รัฐบาลไทยเคยคิดจะย้ายเมืองหลวงมาที่นี่จริงๆ ไม่ได้แค่คิดกันเล่นๆนะคะ โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลญี่ปุ่น มีกองทหารญี่ปุ่นจำนวนมากเข้ามาอยู่ในประเทศ ทำให้ในเวลานั้นกรุงเทพธนบุรีถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศ เพื่อทำลายเป้าหมายทางทหาร จนมีประชาชนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก รัฐบาลสมัยนั้นจึงสนับสนุนให้ประชาชนอพยพออกไปอยู่ต่างจังหวัด โดยมีเป้าหมายสำคัญคือจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จอมพลป.พิบูลสงคราม วางแผนจะให้เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีเทือกเขาล้อมรอบ ภูมิประเทศสามารถป้องกันการโจมตีทางอากาศได้ดี โดยสมัยนั้นโฆษณาว่าเหมือนเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จอมพลป.ในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ออกคำสั่งมากมายเพื่อการสร้างเมืองหลวงอย่างเร่งด่วน ภายในจังหวัดมีการตัดถนนเชื่อมอำเภอต่างๆ เพื่อขนอุปกรณ์ก่อสร้างและแรงงานหลายหมื่นคนเข้าไปสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ทันที มีการก่อสร้างอาคารที่ทำการรัฐบาลหลายแห่ง โรงพิมพ์หนังสือราชการ โรงพิมพ์ธนบัตร โรงพิมพ์แผนที่ บ้านพักข้าราชการ โรงไฟฟ้า โรงผลิตน้ำประปา สถานีวิทยุกระจายเสียง โรงพยาบาล กระจายไปตามอำเภอเมืองและอำเภอหล่มสัก และสั่งให้กรมชลประทานเริ่มทำการเก็บกับน้ำไว้ในฤดูแล้ง อย่างไรก็ตาม ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองสี่แปดเจ็ด จอมพลป.พิบูลสงครามได้เสนอพระราชกำหนดให้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขออนุมัติเป็นพระราชบัญญัติ แต่สุดท้ายก็แพ้ในการลงมติด้วยเหตุผลว่าเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยป่าเขาและไข้ป่า โรคภัยมากมาย ไม่เหมาะที่จะเป็นเมืองหลวง จึงดับฝันกลางอากาศของเมืองหลวงแห่งใหม่ไปในทันที สอง ย้ายด้วยเหตุผลความเจริญ ต้องการสร้างเมืองดิจิทัลแห่งใหม่ ถ้าด้วยเหตุผลนี้คงหนีไม่พ้นชลบุรี ระยอง เนื่องด้วยโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก ทำให้พื้นที่ในจังหวัดชลบุรีมีอนาคตที่สดใส โครงการเมืองอัจฉริยะครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ หรือ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร และรองรับผู้อยู่อาศัยได้ สอง ล้านคน การออกแบบให้ความสำคัญกับความน่าอยู่ ความยั่งยืน และเทคโนโลยีอัจฉริยะ โดยมีสวนสาธารณะส่วนกลางขนาด หกสิบสี่ เฮกตาร์ และทางน้ำธรรมชาติที่เชื่อมต่อเขตทั้ง สิบสอง เขต นอกจากนี้เมืองนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย เช่น อาคารรัฐบาล สำนักงาน ศูนย์การประชุม ตลาดค้าปลีก ศูนย์กลางการดูแลสุขภาพ ศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนา ชุมชนสตาร์ทอัพ และศูนย์กีฬาระดับโลกสำหรับกิจกรรมสำคัญระดับนานาชาติ มีสนามบินอู่ตะเภาอยู่แล้วที่สามารถพัฒนาต่อได้ มีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน มีท่าเรือขนาดใหญ่อย่างแหลมฉบัง มีเมืองท่องเที่ยวที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างพัทยา ในส่วนของภูมิศาสตร์ พื้นที่จังหวัดชลบุรีมีระดับความสูงของพื้นที่ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยมีพื้นที่เป็นภูเขาสูงอยู่บริเวณด้านทิศเหนือของจังหวัด ทำให้น่าจะสร้างเมืองใหม่รับน้ำท่วมได้ดีกว่าที่กรุงเทพเป็นอยู่ สาม ย้ายด้วยเหตุผลของหนีน้ำท่วม หนีน้ำทะเลสูงที่ขึ้นในอนาคตเป็นหลัก ก็ควรจะเป็นจังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย และมีประชากรมากเป็นอันดับสองของประเทศ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง ตั้งอยู่บนที่ราบสูงโคราช และสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีแม่น้ำมูลไหลผ่าน เมื่อเกิดน้ำท่วมจะทำให้สามารถระบายได้อย่างรวดเร็ว หรือในบางพื้นที่น้ำก็จะท่วมไม่ถึง ที่สำคัญอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร รวมถึงเป็นประตูสำคัญสู่ภาคอีสานและภาคเหนือของไทย จึงทำให้เป็นจังหวัดที่น่าสนใจและมีอนาคตดี พอจะกลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของไทยได้ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีผังเมืองดี ผังเมืองใหม่เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองได้อย่างรวดเร็ว ทางด้านการค้า อุตสาหกรรม และที่อยู่อาศัย ในเรื่องของถนนหนทางก็ดีเยี่ยมเช่นกัน โครงการมอเตอร์เวย์เส้นทางบางปะอินนครราชสีมา สามารถเดินทางไปกรุงเทพได้ง่าย โดยใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น จากปกติไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า ชั่วโมง มีระยะทางทั้งหมด หน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร นอกจากนี้ในอนาคตยังมีรถไฟความเร็วสูง ต่อไปการนั่งรถไฟไปโคราชจะสะดวกมาก โครงการรถไฟความเร็วสูงสายนี้ที่มีความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพนครราชสีมาเหลือเพียงประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น การเดินทางในเมือง คนในโคราชเดินทางง่ายขึ้นด้วยโครงการรถไฟรางเบา แอล อาร์ ที สายสีเขียว สะดวกและราคาถูก เพราะมีราคาเริ่มต้น สิบสี่ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งหมด ยี่สิบ สถานี เริ่มต้นจากบริเวณตลาดเซฟวัน ถนนมิตรภาพ และสิ้นสุดที่บริเวณสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์ คาดว่าจะได้เริ่มใช้ในช่วงปลายปี สองห้าหกแปด และถ้าพูดถึงเรื่องงาน โคราชมีแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น เขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครโคราช นิคมอุตสาหกรรมสุรนารี เป็นต้น รวมถึงสถานศึกษาและโรงพยาบาลสำคัญ ถือได้ว่าแหล่งงานเหล่านี้ดึงดูดผู้คนให้มาพำนับอาศัยอยู่ที่นครราชสีมา ลองคิดเล่นๆว่าถ้าย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพมาโคราชด้วยเหตุผลนี้ ถ้าเกิดน้ำท่วมโลกขึ้นมาระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ที่ราบภาคกลางคงหายหมด นครราชสีมาอาจกลายเป็นเมืองท่าริมทะเลแห่งใหม่ของประเทศไทยก็เป็นไปได้เช่นกัน เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าต้องย้ายจริงๆ อยากย้ายเมืองหลวงไปอยู่จังหวัดไหน เรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นจริง คงต้องคิดอย่างรอบคอบ เพราะเงินทุนน่าจะไม่ใช่เล่นๆ หลักล้านล้านบาทแน่นอน ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีผู้นำไทยคนไหนจะยอมเด็ดขาดขนาดนั้น เพราะพอกางงบประมาณออกมาก็เป็นภาระทางการคลังของรัฐบาลอย่างหนัก เห็นตัวเลขก็กลัวกันแล้ว แต่ก็น่าจะเริ่มวางแผนค่อยๆพัฒนากันไปเหมือนอย่างอินโดนีเซียที่มีแผนย้ายจากกรุงจาการ์ตาไปอยู่บนเกาะบอร์เนียวแทนแน่นอนแล้ว และมีหลายประเทศที่เมืองแบ่งเมืองเศรษฐกิจกับเมืองราชการ เช่นออสเตรเลียก็แบ่งแคนเบอร์รากับซิดนีย์ อเมริกาก็แบ่งวอชิงตันดีซีกับนิวยอร์ก ทำทั้งทีออกแบบผังเมืองหลวงใหม่ให้อยู่กับโลกอนาคตได้ยาวนาน รองรับการขยายตัวทุกอย่างได้เต็มที่ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สามารถดำรงได้อย่างเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันจนชั่วลูกชั่วหลาน อย่างไรก็ตาม กรุงเทพก็ยังเป็นที่ที่มีเสน่ห์และยังพัฒนาต่อไปได้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มกับกรุงเทพอย่างเดียว ยังไงชื่อของกรุงเทพก็ติดลมบนแล้วว่าเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ยังสามารถเป็นเมืองที่สร้างรายได้ให้กับคนไทยไปได้อีกนาน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบจังหวัดไหน อยากให้เมืองไหนเป็นเมืองหลวงใหม่ แชร์ความคิดเห็นมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ
และก็จบไปแล้วนะทุกคนเนาะเกี่ยวกับหาเรื่องการย้ายเมืองหลวงหรือนครหลวงนี่ก็แบบว่าเป็นปัญหาที่ ที่ต้องยุ่งยากและต้อง บ่สามารถ ย้ายปุบปับเลยทันทีได้ทุกคนเนาะต้องขึ้นกับอ่าการคิดวิเคราะห์ เบิ่งว่ามีความเป็นไปได้บ่และต้องคิดอย่าง ถี่ถ้วนนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนหรือว่า สแสดงความคิดเห็นได้ทุกคนเนาะ ซึ่งว่าปัญหาดังกล่าว ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะย้ายบ่หรือว่าบ่ย้ายก็ขึ้นกับคนไทยประชากรไทย และก็รัฐบาลไทยเนาะเป็นคนคิดกุ้งเพียงแต่จะเผยแพร่ให้ทุกคนได้คิดวิเคราะห์เบิ่งว่ามีความเป็นไปได้บ่และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กุ้งมาต้อนมาฝากทุกคนเนาะถ้าว่าไผสนใจอยากเบิ่งคลิป อ่าต้นฉบับก็สามารถเข้าไปเบิ่งตามที่กุ้งแปะลิงก์ไว้ให้นะทุกคน หรือว่าอยากเข้าไปติดตามช่องเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะ และมื้อนี้กุ้งต้องลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดี